วันนี้อิฟเดินทางมาจากวารินมาจากอุบลนะคะ มาเที่ยวที่น้ำยืนนะคะอำเภอน้ำยืน อันนี้อิฟอยู่ติดชายแดนนะคะ ชายแดนกัมพูชาเนาะเดี๋ยววันนี้เราแวะแวะที่คาเฟ่ก่อนนะคะคาเฟ่น้องเนาะอยู่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลน้ำยืนนะคะเลี้ยวเข้ามานิดนึงนะคะ เป็นร้าน The Shark Cafe นะคะ แวะมาได้มาพักผ่อนหย่อนใจเมนูโหหลายหลากหลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเมนูด้านล่างเนาะอันนี้ขึ้นมาชมวิวด้านบนโอ้โหมีชั้นสองมีชั้นดาดฟ้าให้เราได้ชมวิวด้วยสวยมากนะคะ มีบรรยากาศท้องทุ่งนะคะโอ้โหธรรมชาติ เสียงนกได้ยินไหมคะ โอ้ใครที่แบบอยากมา slow life พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ น้ำยืนแวะมาได้เลยนะคะโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเราจะไปที่ไหนอีกนะคะ เดี๋ยวตามอีฟมาเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูเมนูด้านในเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะโอ้โหนี่ไงโอ้โหราคาแบบน่ารักมากนะคะ น้ำยืนนะคะโอ้ บรรยากาศดีถ่ายรูปได้ที่หน้าร้านนะคะ ชิค
Hey!
โอเควันนี้ก็ได้เมนูแล้วนะคะเผือกปั่นอร่อยมากนะคะใครที่แวะมาทางน้ำยืนนะคะแวะมาที่ The Shark Cafe น้ำยืนได้เลยนะคะเป็นร้านน้องบรรยากาศดีน่านั่งช่วงเย็นๆก็นั่งบนดาดฟ้าได้ขึ้นไปถ่ายรูปบนดาดฟ้าได้นะคะโอเคเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันได้นะคะโอเคนะคะฝากกดติดตามช่องอีฟฟี่ยีนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะแล้วก็อย่าลืมมีไลฟ์สดนะคะอยู่ที่ Shopee นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ